7 วันอันตรายวันที่ 6 เกิดอุบัติเหตุรวม 1,720 ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ 1,696 คน เสียชีวิตแล้ว 237 คน เชียงใหม่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุด นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรรองปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานการประชุมคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปีเปิดเผยสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ 16 เมษายน 2565 ซึ่งเป็นวันที่ 6 ของการรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุ 241 ครั้ง ผู้บาดเจ็บ 246 คน ผู้เสียชีวิต 28 คน สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่ขับรถเร็วเกินกำหนดร้อยละ 41.49 ดื่มแล้วขับร้อยละ 25.31 ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่รถจักรยานยนต์ร้อยละ 84.34 รถปิกอัพร้อยละ 6.43 โดยจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่เชียงราย 11 ครั้ง จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดได้แก่ลำปาง 11 คน จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดได้แก่เชียงราย 3 คน เจ้าหน้าที่ได้จัดตั้งจุดตรวจหลัก 1,900 จุด ปฏิบัติงาน 56,324 คน เรียกตรวจยานพาหนะ 410,818 คัน มีผู้ถูกดำเนินคดีรวม 70,180 ราย มีความผิดฐานไม่สวมหมวกนิรภัย 19,264 ราย ไม่มีใบขับขี่ 18,388 ราย สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนสะสม 6 วัน วันที่ 11-16 เมษายน 2565 เกิดอุบัติเหตุรวม 1,720 ครั้ง ผู้บาดเจ็บ 1,696 คน มีผู้เสียชีวิต 237 คน จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดได้แก่เชียงใหม่ 62 ครั้ง จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดได้แก่เชียงใหม่ 60 คน จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่กรุงเทพมหานคร 11 คน จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตรวม 10 จังหวัดได้แก่นครพนม บึงกาฬ ปัตตานี ยะลา ระนอง ลำพูน สมุทรสงคราม สิงห์บุรี หนองบัวลำพู และอำนาจเจริญด้านนายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในฐานะเลขานุการสปท.กล่าวว่าวันนี้เป็นวันหยุดปิดท้ายเทศกาลสงกรานต์ประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับเข้ากรุงเทพทำให้ปริมาณการจราจรหนาแน่นในเส้นทางสายหลักสายรองที่เชื่อมต่อจากภูมิภาคเข้าสู่กรุงเทพมหานครสปท.ได้กำชับจังหวัดให้ความสำคัญกับการดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกในการเดินทางประชาชนเพื่อให้การสัญจรเป็นไปด้วยความคล่องตัวมุ่งเฝ้าระวังจุดเสี่ยงอุบัติเหตุ ถนนมิตรภาพประชาชนเดินทางกลับกทม.ต่อเนื่องรถเริ่มหนาแน่นเตรียมเปิดช่องทางพิเศษเร่งระบายรถบรรยากาศการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครของประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์บนถนนมิตรภาพช่วงอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีปริมาณรถเริ่มที่จะหนาแน่นแล้วถึงแม้ว่าประชาชนจะมีการทยอยเดินทางกลับในช่วง2วันที่ผ่านมาแต่จำนวนรถก็ยังคงถือว่ามีปริมาณค่อนข้างมากอยู่และคาดว่าในวันนี้จะมีการเดินทางมากที่สุดเนื่องจากเป็นวันหยุดสุดท้าย โดยตำรวจทางหลวงมีการนำกรวยจราจรสีส้มมากันพื้นที่ถนนมิตรภาพฝั่งขาออก1ช่องจราจรเพื่อรอเปิดเป็นช่องทางพิเศษระบายรถกลับเข้ากรุงเทพส่งผลทำให้บางช่วงประชาชนที่เดินทางออกซึ่งมีการใช้ความเร็วต้องมีการเบรกรถกระทันหันทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างไรก็ตามที่หน่วยบริการประชาชนอำเภอมวกเหล็กระบุว่าเจ้าหน้าที่จะมีการประจำจุดคอยให้บริการประชาชนจนกว่าจะสิ้นสุดเทศกาล โดยผู้ที่เดินทางสามารถแวะพักรับบริการกาแฟเข้าห้องน้ำเพื่อผ่อนคลายหลังการเดินทางได้ และเจ้าหน้าที่ฝากไปยังประชาชนที่ใช้รถขอให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษหากไม่คุ้นเคยกับเส้นทางเนื่องจากในช่วงเทศกาลจะมีบางส่วนที่มีการกั้นพื้นที่เปิดช่องทางพิเศษอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ สถานีรถไฟหัวลำโพงประชาชนทยอยเดินทางกลับจากต่างจังหวัดอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่เข้มมาตรการโควิด -19 บรรยากาศสถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางกลับจากต่างจังหวัดอย่างต่อเนื่องและมีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้เดินทางกลับมาด้วยทั้งนี้ในช่วงเช้าตรู่เป็นรถไฟระยะไกลที่มาจากภาคใต้ จากนั้นเป็นรถไฟระยะใกล้เช่นลพบุรี เพชรบุรี นครสวรรค์ และมีหลายขบวนล่าช้ากว่ากำหนดอาทิอุบลราชธานี ตรัง สุราษฎร์ธานี ขณะเดียวกันเมื่อรถไฟเทียบชานชาลาแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการฉีดพ่นฆ่าเชื้อทั้งขบวนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งทางการรถไฟแห่งประเทศไทยปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวด มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์กระจายทั้งสถานีหัวลำโพง พร้อมเน้นย้ำทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดการเดินทาง สำหรับประชาชนที่เดินทางกลับต่างมายืนรอแท็กซี่เข้าคิว รวมถึงรถเมล์โดยสาร ท่ามกลางการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ในช่วงเทศกาล โดยมีกองพันทหารม้าที่1รักษาพระองค์ตั้งจุดบริการประชาชน สงกรานต์ปลอดภัยกองทัพห่วงใยประชาชนอยู่บริเวณด้านหน้าด้วย อย่างไรก็ตามจากการสอบถามประชาชนพบว่าส่วนหนึ่งในช่วงเดินทางกลับบ้าน มีความกังวลในสถานการณ์โควิด -19 โดยได้ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วยการตรวจ Antigen Test Kit หรือ ATK ก่อนกลับ และก่อนไปทำงานในวันพรุ่งนี้ก็จะตรวจ ATK อีกครั้งเพื่อความปลอดภัย โฆษกรัฐบาลเผยนายกรัฐมนตรีกำชับอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยประชาชนเดินทางกลับเข้ากทม.หลังเทศกาลสงกรานต์ขอประชาชนเคร่งครัดปฏิบัติตามกฎจราจรควบคู่มาตรการป้องกันโควิด -19 นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีติดตามรายงานของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือสปท.โดยนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ให้คุมเข้มโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุและมีผู้สูญเสียสูงสุดให้เข้มงวดบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ลดลงอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้ประชาชนได้เริ่มทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครและจังหวัดเขตเศรษฐกิจตั้งแต่เมื่อวานนี้ทำให้มีปริมาณรถหนาแน่นในเส้นทางสายหลักและสายรองที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดซึ่งนายกรัฐมนตรีได้กำชับให้สพท.ประสานจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการเดินทางควบคู่กับมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มข้นพร้อมดำเนินการแก้ไขปัญหาการจราจรโดยเปิดช่องทางพิเศษเพื่อเร่งระบายรถและปิดจุดเสี่ยงอุบัติเหตุ นอกจากนี้ตามรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาช่วงวันที่ 16-18 เมษายนนี้ ประเทศไทยจะเกิดพายุฤดูร้อนโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองลมแรงและอาจมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ทำให้สภาพถนนเปียกลื่นและทัศนวิสัยในการมองเห็นเส้นทางไม่ชัดเจนจึงขอให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่เป็นพิเศษนอกจากนี้นายธนกรเปิดเผยด้วยว่านายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยประชาชนจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนจัดและอุณหภูมิสูงอย่างต่อเนื่องในช่วงเดือนเมษายนของทุกปีโดยเฉพาะช่วงกลางวันที่อากาศแห้งและร้อนจัดเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยในอาคารและบ้านเรือนได้ง่ายโดยได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ดับเพลิงให้พร้อมป้องกันเหตุอัคคีภัยในฤดูร้อนให้เฝ้าระวังป้องกันปัญหาอัคคีภัยบ้านเรือนประชาชนสถานที่ราชการโรงงานอุตสาหกรรมบ่อขยะและสถานที่ต่างๆในทุกพื้นที่รวมถึงพื้นที่ชุมชนตรอกซอยที่มีทางสัญจรคับแคบจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษกทม.สั่งปิดสถานบันเทิงย่านมีนบุรีฝ่าฝืนจัดปาร์ตี้สาดน้ำถึง 21 เมษายนนี้กำชับผู้ประกอบการเข้มมาตรการป้องกันโควิด -19 นายไพโรจน์จันทรอดผู้อำนวยการเขตมีนบุรีกทม.กล่าวถึงกรณีสถานบันเทิงริมถนนปัญญารามอินทราย่านมีนบุรีฝ่าฝืนจัดปาร์ตี้เล่นสาดน้ำสงกรานต์ว่าสำนักงานเขตมีนบุรีได้ประสานสถานีตำรวจนครบาลมีนบุรีเข้าตรวจสอบจับกุมผู้ประกอบการเมื่อคืนวันที่ 14 เมษายนโดยแจ้งจับกุม 3 ข้อหาคือ 1. เปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต 2. จำหน่ายสุราและบริโภคสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดและ 3. ฝ่าฝืนจัดให้มีการเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่ที่ไม่ได้รับอนุญาตตามประกาศกทม.ลงวันที่ 13 เมษายน 2565 โดยอ้างตามมาตรา 9 แห่งพรก.ฉุกเฉินขณะเดียวกันได้ออกคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อให้ปรับปรุงแก้ไขและปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวเป็นระยะเวลา 7 วันตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 21 เมษายนนี้เพื่อควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยให้ดำเนินการทันทีนับตั้งแต่ได้รับคำสั่ง นอกจากนั้นยังได้สนธิกำลังร่วมกับสน.มีนบุรีจัดชุดเจ้าหน้าที่หมั่นตรวจตรากวดขันสถานประกอบการร้านอาหารในเขตพื้นที่มีนบุรีอย่างต่อเนื่องพร้อมประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับสถานประกอบการร้านอาหารว่าสามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบริโภคภายในร้านได้จนถึงเวลา 23 น.และขอความร่วมมือผู้ประกอบการร้านค้าห้ามเล่นน้ำประแป้งพร้อมทั้งขอให้สร้างความเข้าใจแก่ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในร้านห้ามไม่ให้สาดน้ำและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด หากร้านใดฝ่าฝืนจะต้องส่งดำเนินคดีในโทษฐานฝ่าฝืนข้อกำหนดของพรก.ฉุกเฉิน ปริญญ์ย้ำพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปัดตอบปมยัดเงินให้เหยื่อคดีทางเพศขณะตำรวจนำตัวฝากขังต่อศาลผลัดแรก พนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีนัดหมายนายปริญญ์ พานิชภักดิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมทนายความเพื่อยื่นคำร้องขอฝากขังผลัดแรกผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในคดีที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความเอาผิดในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราและกระทำอนาจารต่อหน้าทานกำนัลโดยเหตุเกิดในพื้นที่สน.ลุมพินีทั้งหมด3คดีซึ่งเมื่อนายปริญญ์เดินทางมาถึงได้เปิดเผยสั้นๆว่าขั้นตอนขณะนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วขอให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามีข้อโต้แย้งอย่างไรในกรณีมีกระแสข่าวว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีพยายามยื่นเงินหลักล้านกับผู้เสียหายให้หยุดเคลื่อนไหวนายปริญญ์ย้ำคำเดิมว่าขอให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมก่อนขึ้นชั้นบนของโรงพักไปทันทีซึ่งตำรวจไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวตามขึ้นไปด้านพันตำรวจเอกนิมิตนูโพนทองผู้กำกับการสน.ลุมพินีเผยว่าขั้นตอนในวันนี้จะเป็นการนัดผู้ต้องหามาดำเนินการฝากขังผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เนื่องจากวันนี้ยังไม่มีการออกหมายจับแต่ผู้ต้องหามามอบตัวก่อนจึงทำให้ไม่สามารถควบคุมตัวไว้ได้ซึ่งขั้นตอนในการขอยื่นประกันตัวผู้ต้องหาต้องไปดำเนินการในชั้นศาลขณะที่พลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนได้ขอคัดค้านการประกันตัวนายปริญญ์ผู้ต้องหาเนื่องจากมีผู้เสียหายหลายคดีและเกรงว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานและมองว่าผู้ต้องหามีที่พักในต่างประเทศรวมถึงสามารถเดินทางออกจากประเทศได้ง่ายและคล่องตัวจึงเกรงว่าจะออกนอกประเทศเพื่อหลบหนีได้แต่หากศาลอนุญาตให้ประกันตัวก็จะขอให้ศาลกำหนดเงื่อนไขว่าอย่าให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานและห้ามเดินทางออกจากประเทศ ขณะที่ล่าสุดตำรวจคุมตัวนายปริญญ์มาที่ศาลอาญากรุงเทพใต้โดยมีทนายความเดินทางมาด้วยโดยนายปริญญ์กล่าวว่าขอให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตนรวมถึงยังคงยืนยันว่าไม่มีการให้เงินแก่ผู้เสียหายเพื่อให้หยุดเคลื่อนไหวทางคดีส่วนประเด็นที่ผู้สื่อข่าวสอบถามว่ารู้จักผู้เสียหายหรือไม่นายปริญญ์ไม่ได้ตอบคำถามดังกล่าวแต่อย่างใดก่อนจะเดินทางเข้าไปยังห้องฝากขังของศาลอาญากรุงเทพใต้ในทันทีทางนี้ต้องจับตาว่าภายหลังศาลอนุมัติหมายขังผลัดแรกในส่วนของทนายความจะยื่นขอประกันตัวชั่วคราวส่วนจะอนุญาตให้ประกันหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาล
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News